ปกติถ้าคิดถึงก็จะพูดว่าคิดถึงไง แบบไม่ต้องปากแข็งอ่ะเข้าใจปะ
เอ้ย
แล้วปลาทูละครับคับป้า
โอสิบิตครับโอสองบิตครับผม
หน้าลุงลอยมาเลย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หน้าลุงเราเลยอะ
ไม่ชินอ่ะไม่ชินหน้าอย่างเงี้ยนึกว่าใครก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
หล่อเกินไปอ่ะ
โอ้โหโหโห
มันไม่ใช่หนวดอ่ะ อันนี้วัยรุ่นบ็อกซิ่งป่ะครับ
ใช่ครับ
อือเสียงล่อสาวไม่ไหววะ
มึงงง
แล้วพี่ๆเราเป็นไงบ้างเนี่ยไม่มาเลยเหรอ
ใช่ไม่มาเลยมีแต่ที่อยู่ก็มีแวร์เนี่ยแหละที่อยู่จันทร์อังคารใช่ไหมล่ะส่วนไอ้นิดมันก็ ไปแล้วอ่ะ
ปากไม่แข็งอย่างอื่นแข็งโทษทีคิดดังไปหน่อย
ไปเกิดใหม่ แล้ววันนี้ไม่อุ้มเหรอ
อุ้มใครครับ
เรื่องจบเราหรือยังอ่ะ กับดีจีอ่ะ
ยังเลย
ตำรวจเหนื่อยนะเนี่ย
เหนื่อยอะไรเราไม่ค่อยเข้ามาเราจะเหนื่อยอะไร
ก็ส่งแรงใจจากข้างนอกมาดูไง
อ๋อ
เข้ามาก็ไม่รู้จะไล่เคสอะไรอ่ะ มาเป็นเคสให้ฝันดี
ก็เป็นทุกวันนะโดนจับทุกวัน ไม่เห็นมาไล่สักที
เวลาไม่ตรงกันน่ะ ไม่ก็ไอฝันอ่อนไปมั้งจับไม่ได้ขับรถไม่ค่อยได้
ทำไมอ่ะ
ขับรถไม่เก่งครับ
เอ้าแล้วใครปกติมีคนขับให้ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าก็ติดสอยห้อยตามคนอื่นไปน่ะ
เป็นตำรวจมากี่เดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนใช่ไหมเข้าเดือนที่แปดแล้วมั้ง
แปดเดือน
อือฮึ
เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ ก็โอเคนะ แล้วเรารู้จักกันมากี่เดือนแล้วอ่ะ
เชียละไอสัตว์ อืม น่าจะ ถามงี้นี่เราลืมปะเนี่ย
ไม่ลืมคนอย่างฝันจะลืมได้ไงล่ะ ชุดฝันยังไม่ลืมเลยนะสมัยลุงไก่เนี่ย
อ่ะ แล้วกี่เดือนละ เดี๋ยวดูว่าตรงกันเปล่า
เพิ่งผ่านปีหนึ่งมาประมาณปีกับอีก สองไม่ไม่สองสามเดือนอะประมาณนั้นใช่ไหม
ไวเนาะ ไวแบบไวมาก
ก็ก็ยังจำวันแรกที่เจอกันได้อยู่เลย
อืม
คือตอนนั้นเราแบบว่าคิมิโนโตะมากนะ
ยังไงอะ
แบบว่า เราพูดนุ่มนวลมากอะตอนนั้นอะยังจำได้อยู่เลย ทำให้ขำคิกๆอย่างเงี้ย
<laughs> คนเหี้ย เอาแล้ว อยากเราอยากรู้ว่าทำไมถึงไปคบกับเคได้อะ ตอนนั้นอะ
ก็ ก็ตอนนั้นพอเข้าตำรวจมามันยังไม่รู้จักใครมั้งเราก็ เหมือนแกก็ดูแลตั้งแต่แรกอะ อืม แต่พอแบบว่า พอระยะยาวแล้วมันแบบ มันไม่ work อะ
ทำไมอะ แล้วใครขอใครขอคบ
เรา เขาสิ
ใช่เหรอ
อืม
แล้วเราหลงเราไปหลงอะไรเขาขนาดนั้นถึงเป็นแฟนอะไรเขาอะ
ไม่ได้หลง <laughs> มันแค่แบบรู้สึกว่าเออก็อาจก็คือแบบลองดูก็ได้มั้ง แต่แบบพอลองไปแล้วมันแบบว่าไม่ work อะ เพราะสุดท้ายแล้วตัวฝันเองก็รู้ว่าแบบ จริงๆแล้วฝันต้องการอะไรอะ
อืม
ก็ตั้งปีกว่าแล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
แล้วไม่รู้สึกว่าแบบ รู้สึกไงกับเราบ้างอะ ตอนเนี้ย
ก็รู้สึกว่าแบบ ให้พูดตรงๆเลยนะ มันเหมือนกับวันแรกที่เจอกันอะ
ใช่เหรอ ถึงเราโดนแบบ
ยังไงก็อย่างนั้นเลย ถึงถึงขวัญเองก็รู้รู้แบบรู้ที่รู้ว่าเราเออขี้หนัวขนาดไหนอะแต่ก็แบบ คือลึกๆมันก็ยังแบบ มันก็ยังรู้สึกเหมือนวันที่เจอกันที่ลุงไก่อะ
อือฮึ เคยแบบ เคยคิดว่าจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปชอบคนอื่นบ้างไหม
จนถึงตอนนี้ก็พอจบเรื่องนั้นก็ไม่มีเลยนะ
ไม่มีใครจีบเลยเหรอ
ใช่เหมือนเขาก็คงคิดว่าฝันเป็นผู้ชายคนหนึ่งไปแล้วมั้ง ถึงมีฝันก็แบบว่าไม่ได้
เกินไปแล้วครับแบบนี้
สนใจ
แต่เราก็ไม่ได้มาดูแลแบบว่า take care อะไรเหมือนแต่ก่อนแล้วอะทำไมยัง ยังแบบ ยังเหมือนเดิมอะ
คิมิโนโตะ
เพราะเพราะฝันรู้ไหมไงว่าแบบว่าเหมือนต่างคนต่างมันก็ต้องมีอะไรทำไง
ใช่ไหม
คุณก็อยู่ในส่วนของแก๊งทำนู่นทำนี่แต่อย่างน้อยเวลาแบบ ฝันเป็นตำรวจนี้ใช่ปะเวลาไล่เคสอย่างเงี้ย ถึงจะได้เจอหน้าแบบว่า ไม่กี่นาทีก็รู้สึกว่าเออก็ได้เจอแล้วนะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเออก็ก็เราก็ยัง เห็นเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นแจ็คมีความสุขไอ้ฝันก็มีความสุขครับ
คลั่งรักอุ
อืม ทำไมน่ารักจัง ต้องน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ
ถือไอ้ฝันไม่น่ารักหรอก แต่ก็พูดจริงๆนะ ชื่อเสียงเราเรื่องลือจะตายเรื่องนัวผู้หญิงอ่ะ
ไม่หรอก ข่าวลือ
ร้องข่าวลือข่าวลือหรือเรื่องจริง เห็นกับตาด้วยนะ ยอดครับ
ข่าวลือ ไม่มีหรอกใครเขาจะมาคุยด้วยใช่ไหม
โอ้ โห
ขอบคุณหนึ่งเดือนครับพี่วิสรุต
ใช่หรือเปล่า
ไปเดทกานนนท์
เราเราเราว่าลมที่ไหนพัดมามาหาหน้าสอนอเนี่ย
เขินอุ
ก็ ก็เห็นว่าเข้ามาก็เลยแบบอ่ะ ปกติจะไม่เห็นไงตำรวจอะ
อือหือ
ก็เลยตั้งใจมาหา
น่ารักอุ
เพราะว่าอยากเจอ ขอบคุณเก้าสิบบิตคุณสิบห้าบิตคุณห้าบิตนะครับคุณสี่ร้อยบิตด้วยนะครับขอบคุณห้าบิตนะครับผมขอบคุณมากครับ พี่แชมป์พี่ตั้มพี่สี่สิบห้าพี่ทีนี่พี่เลสนะครับผม พี่คุณคุณอา
บิดจะเป็น
ยังไงก็อย่างนั้น
นนท์ด้วยนะครับ
ตะคริวอยู่แล้ว
จริงๆนะ
ขอบคุณพี่
แหวว
แจ็คอะ
วิสรุตครับทำงานเดือนด้วยกันไปนานนะครับยินดีต้อนรับครับ หึ
น่ารักชะมุดเลย
ยิ้มแก้มแตกหมดแล้ว
แล้วความรู้สึกที่แบบว่าอยากเจออะไรเงี้ยตั้งใจมาหาแล้วก็แบบไปไปหาหน้าสอนอนี่คือเขาเขาเรียกว่าว่าความรู้สึกอะไรอ่ะ
แล้วเราไม่รู้ใจตัวเองเหรอฮะ
ไม่รู้อะ
คิดถึงก็พูดว่าคิดถึงไม่ยากนะ หรือถ้าไม่ถนัดพูดพิมพ์มาก็ได้นะ
ลิ้น ลิ้นเริ่มพันแล้ว อืม น่าจะใช่แหละมั้ง
ไหนลองพูดสิ กี่ทีกี่ทีก็ปากแข็งเหมือนเดิมแล้วก็ว่าฝันปากแข็ง หึ
ใช่เหรอ
อืม
มีคนคลั่งรักหนึ่งอัตราครับ
ขอบคุณสิบบิตครับพี่ป๊อป
บ่อน้ำนี่นี่เรามาปีละครั้งปะเนี่ย
อืมหมายถึง
ที่เรามานั่งคุยกันที่บ่อน้ำเนี่ย
ใช่
แล้วสรุปว่าคิดถึงหรือไม่คิดถึง
อืม อืม
ไม่ใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้สิ
งั้นเราฝันแป๊บ
ทำไมเขินตามวะห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
แต่ไม่แน่ใจว่าผมเคยให้เคยให้รูปนี้แจ็คไปยังนะ
ครับ ขอบคุณสามเดือนครับพี่อั้นอยู่ด้วยกันไปนะครับ
แต่จะได้รู้ว่าคำตอบมันคืออะไร
ขอบคุณห้าบิตครับขอบคุณห้าบิตครับพี่
ไม่เหลือ
ชี้อ่ะโคตรนานอ่ะ ทำไมน่ารักจังวะ
สมัยที่แจ็คชอบแอบนัวตอนตีสี่ตีห้า นัดสาวไว้บนลานสเก็ตอ่ะ
ไม่มีนัดใครอ่ะ
มี
นัดใคร
ฉันเห็นอยู่
มั่ว ขอพิธนานะครับหนึ่งเดือนด้วยกันไปนานนะครับขอบคุณครับ
ใครๆก็รู้ แต่ว่าปลอมตัวแล้วก็แบบเนี้ยแล้วก็เอาสาวไปฟาร์มอย่างเงี้ย
มั่วแล้วก็กล่าวหาแล้วอันนั้นอะ
อันนี้พูดจริงนะ
เฉียอะไรก็ดีอยู่ละเปรต
แล้วสรุปคิดถึงไหม
อืม คิดถึงไหมเหรอ ไม่รู้ครับ แต่แค่อยากเจอทุกวัน อันเนี้ย
ก็มาให้เจอทุกวันดี
แต่เราไม่ว่างนี่ใช่ไหม
ใครฝันแล้วนะ
ใช่
เอามาแล้ว ว่างแล้วแหละช่วงนี้
แจ็คไม่ขิละมั่งอ่อผมขินจะตายแล้ว
แค่รู้สึกว่าช่วงนั้นมันก็แอบหมด passion นิดนึงด้วยแหละ
หมด passion เอ้ยหมด
แต่ตอนนี้
passion จากอะไรครับ
อะไรนะ
หมด passion จากอะไรอะ
ไม่รู้มันเรียนด้วยมั้งแล้วก็แบบ มันเหนื่อยๆอ่ะ แต่
เหนื่อยเรื่อง
เหนื่อยเรียนเหนื่อยงาน เหนื่อยเรื่องแบบคนรอบตัวอะไรเงี้ย แต่ ตอนนี้ก็หายเหนื่อยแล้วแหละ รู้สึกอยากเข้ามาทุกวันเลยอะ
<laughs> ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
กำลังใจอยู่ตรงนี้ไง
ใช่เหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ถ้าเวลาเหนื่อยหรือว่าเวลาแบบ ไม่รู้ไม่รู้แบบว่าจะต้องทำไงต่อก็ โทรมาหาเราได้ตลอดเลยนะ
กลัวโทรไปแล้วติดสายอะดิ
ข้อความก็ได้
อือหือ
ไม่ติดสายหรอกถ้าไม่รับก็คือไม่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 น่าจะว่าง
เบอร์เบอร์ไหนอ่ะ
ศูนย์เก้าห้านะครับแล้วก็ แปดหกศูนย์นะครับแต่อีกสี่ตัวก็ไปหาเอาเอง เบอร์เดิมครับ True Move ห้า จี เบอร์เดิมฮะ ไม่ใช่ครับ <laughs>
รังสิตก็แค่เอื้อมเนอะ
ขอบคุณกิฟต์ซับทุกทีครับพี่ออม ก็ นั่นแหละครับอย่างที่บอก ถ้าถ้าเหนื่อยหรือว่า มีปัญหาอะไรที่แบบอยากอยากปรึกษาหรือว่าคิดว่าปรึกษาได้ก็ ติดต่อมาได้ตลอดเลย เรายินดี
วัยรุ่นหลังไมค์ห้าร้อยห้าสิบห้า
มากมาก
ได้เสมอ แล้วถ้าแบบโทรไปแบบไม่มีกิจได้ปะ
ได้ครับ แต่ว่า ถ้าถ้าไม่รับก็อย่าเพิ่งโกรธนะเพราะว่าบางทีไม่มีโทรศัพท์ในตัวหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะยุ่งยุ่งอยู่
อืมเหมือนเข้าใจ แล้วอาจจะเจอกันแบบว่าผู้ต้องหา
อืม
หรือไม่ก็สภาพเป็นศพ
อืม
ไม่เคยเจอกันดีๆหรอกนับชาติได้อะ เราเราไม่ไปไม่ไม่ไป ทำอะไรหรอแบบ
เดี๋ยวไปครับเพราะจะได้จะได้เวลาละ
งาน เดี๋ยวฝันไปส่งไป
ได้ครับ
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมึงแค่มอง wanna be me Get out my